สวัสดีค่ะ วันนี้ก็นำเสนอเมนูกับแกล้มนะคะ กับแกล้มแซ่บๆเลยค่ะ ก็เป็นเขาเรียกว่าก้อยหมูหรือว่าพล่าหมูนะคะ หมูแล้วก็หั่นซอยเป็นชิ้นๆนะคะ ก็มีมะนาวค่ะ แล้วก็พริกสดซอยนะคะ พริกจินดาค่ะ แล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็ปรุงกันเลยค่ะ ใส่ชูรสนะคะทุกคน ถ้าใครไม่ทานชูรสก็ขออภัยด้วยนะคะ ตามด้วยมะนาวนะคะ 1 ลูกค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะทุกคน น้ำปลาแล้วก็ใส่พริกสดซอยค่ะ ต้นหอมผักชีเท่านั้นนะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เป็นกับแกล้มอย่างดีนะคะ ถ้าใครไม่ทานเนื้อดิบต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน แซ่บๆเลยค่ะ พล่าหมูนะคะทุกคน หรือว่าก้อยหมูค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ปรุงรสตามใจชอบค่ะ ง่ายๆนะคะทุกคน เมนูไม่ยุ่งยากค่ะ เท่านี้ก็แซ่บนัวเลยค่ะ แล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ วันนี้ขาดผักแกล้มค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ